คนนี้บ่โดด
3 นาทีนะครับ สงสัยว่าทางน่าจะ
โดดเหรอ ฮาร์ดบอยตัวนี้
สบายแล้ว
ฮาร์ดบอยโดดอีกแล้ว
เพราะว่า รุ่น 29 ปี
โดดเลย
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 ทางโลก
โดดลงเลย โดดลงเลยเฮ้ย
ขี่เร็วสุดอยู่ที่ 14 นาทีนะครับต่อรอบนะครับ
ไม่โดดคันหลังแซงนะ
รุ่นแรกนะพอรุ่นหลังๆมาก็
ไปโดดคันหลังโดดนะ
ไม่โดดคันหลังโดด
โดดเลยพี่
บอกแล้ว โดด โดดโดดแล้ว
นะครับ
บอกแล้วสูงต้องโดดแล้ว
ทางแบบนี้โอ้โห
โดดเลยโดด
ธรรมดา
โดดโดด
นะครับก็พัฒนาการนะครับในเรื่องของเอนดูโรบ้านเรานะครับนะ
โดด หอซัดนะไม่โดดหอซัดนะ
มีการจัดการแข่งขันกันแทบทุกอาทิตย์นะครับ
ต้องโดดต้องโดด โดด
รถมาครับ
โดด
อันดับ 3อันดับ 3
ท่อจมน้ำเลยอ่ะ
อันดับ 3ครับฟ้ามาครับ
ปลายท่อจมน้ำเลยอ่ะ
YBR เบอร์
ไปเอาลูกมา เดี๋ยว ไป ฮัด รุ่น90 โลมาแล้ว
ไหนเนาะครับ
ทักษะดีทักษะดีโดดแน่นอน
นี่ครับเพศชาย มาเล่นอะไรรุ่นไหนเนี่ยอย่ายิ้มอย่างเดียวครับเพศชายมาเล่นรุ่นไหนครับโอเพ่นใช่ไหมครับ
เฮ้ย เชือก
เขาไว้ต้อนรับเลยนะครับดูแล้วครับเพศชายเอ้ย ผมก็ไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ดูแล้วไม่ไหวแล้วครับ
แรงแรง
ไม่เชือกมันติดเรามันเชือกมันขาดไง
ยอมเด็กๆครับ มา
หมดแรงด้วย
ครับครับปาติโต เบอร์18โอ้โห จะเหมา
เฮ้ย ทีมงานแจ็คแพ้ทั้งเลยที่บ้านโป่งครับ ไอ้โดดพี่ โดด
โอ้ครับ
โอ้ย
พักนะครับ
เอ้ยตรงนั้นมันลึกแล้ว
ผมว่าสองอย่างครับ
มันลึกแล้ว
ของ
ต้องเข้ากลาง
โดดเลยพี่
โดดเลย โดด ถ้าไม่โดดเขาแซงโดดโดดอย่างเดียว
สาวครับ
โดด
โดดเลยพี่
ทีมงานที่บ้านโป่งครับ เอาแล้วเอาแล้ว
ยอม
เอาเลย แน่นอนสุดยอด
ครับ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆ เอา
มาอีกหนึ่งคันแล้วครับอันนี้น่าจะเป็น
เอา โอเคไป
นะครับ จากที่บ้านโป่งนะครับ
โดดโดดโดดเลยโดดโดด โดดเลยโอ้ยอยากแตก อย่างนี้แหละที่ชอบ รถ โอ้โห
ยางพี่ยาง
ยาง
ยางอยู่หน้ารถพี่
รถ รถฝั่งนี้รถฝั่งนี้รถฝั่งนี้
พี่โดดลงแบบนี้พี่
มันลึกแล้วมันลึกแล้ว มันต้องไปใส่เนี่ย กลางเนาะ รถ
ไปทางนี้นะฝั่งนั้นจมแล้วไปทางนี้
ถอยโดดลงนี่
ไปทางนี้นะอย่าไปนู่นนะ
อันนี้หัวซักนะ
รองเท้าแดง รองเท้าแดงอ่ะ โดดลง
โดดดิ โดดง่ายกว่า อย่าไปอย่าเนาะ ไม่ถ้ารถสั่นเรียบร้อยรถมันยาว
ไปเลยไปเลยไปตรงนั้นแหละ
อันนั้นใคร มันสั่นอันนี้มันยาวมันก็สั่นหรอก เฮ้ยเฮ้ย สวยนี่แหละ รถราคา4-5 แสนต้องทิ้งนั่นเลย
ลำลงครับ
เอาไปแล้วกล่องมาเนี่ย
โอ้ยางไปแล้ว
พี่ ยางรุดขอบแล้วน่ะ
ยางรุดขอบแล้ว
ยางมันรุดขอบแล้ว
ครับจบจากคุณหมีนะครับก็จะ
รุ่นให้โดดอย่างเก่าเลย ไม่มีแต่คันยางทิ้งแตกทั้งนั้นเลยวะ
เราจะปรับปรุงสนามสักครู่นะครับ
โดดเลย
โดดอย่างเดียว
โดดเลย
ถอยหลังโดด
ปุ้ม
ถอยหลังโดด
ยางรถเครื่องเขาใช้แค่2 เส้น
นี่ทั้งนี้ปุ้ม
มันจะไม่ ทำคอนเทนต์อีกแล้ว
มันมาที่หนึ่งเลยหมด
อันนี้มันรอบสอง
โดดอย่างเดียวพี่ เอา
<laughs> นะครับ
สวยนี่แหละ
คราวนี้นะครับ
ไม่เหลือ
ร่วมกับผู้ว่าราช้การจังหวัดอุดรธานีนะครับ
โอ ยอย่าด่าผมเด้อผมยุเฉยๆแล้ว
การแข่งขันเอนดูโร่นะครับ
ผมชอบยุผมชอบยุ
เหมือนกันครับ
อย่าด่าผมเด้อผมชอบยุไม่รอด
ระยะทางประมาณ
อย่าไปสตาร์ทอย่าไปสตาร์ทเด็ดขาดเข็นขึ้นอย่างเดียว
30 กิโลนะครับ ก็เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ
อ้าวทำไมเข็นมาวะครับ เอ้าเข็นมาเลย
รถสตาร์ทไม่ติด
ไปเที่ยวต่อครับที่สนามกีฬาจังหวัดอุดร
พังวะ พังวะ
ท่านผู้ว่าลงมาเล่นด้วยเองเลย
โอ้คันนี้ยังสูงสตาร์ทไปไงไม่ไหวหรอก หน้ามันเข่าของแล้วอ๋อทำไมได้เข็นมาวะ
นี้ก็ทุกภาคส่วนนะครับเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง
ฮะ
เห็น
กับ
ยังไง
ออกแล้ว
การจัดการแข่งขันนะครับงานนี้ก็เช่นกันนะครับถ้าไม่ได้ผู้นำนะ
ยังไง เข็นมาเฉย
เนี่ย
ครับ
แสดงว่าทางมันหินเติบแล้วนี่
ครับ
โอ้
เอาสะดวกเลยครับอยู่ที่ผู้จัดครับ
เอาคันนั้นยังไงเนาะเอายังไงพี่
ผมยังไงก็ได้ครับ
อึบอึบอึบ
ถ้าจะลดน้ำพร้อมหรือเปล่า รดน้ำพร้อมไหมก็
เอาไปเอามาลงบัดทุกรุ่นตัวนี้
standby
น้องนี่เนาะ
รอละนะครับ
น้องนี่นะนี่ฮาร์ดบอยมาแล้วฮาร์ดบอยมาแล้วครับโดดของแท้แล้วดิ ฮาร์ดบอยมาแล้วครับ
ก็ใครที่ยังไม่ได้รับเวลาใบเวลานะครับก็ขออภัยด้วยครับเมื่อสักครู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วฮาร์ดบอยมาแล้วครับ
ตกนะครับ
นี่แหละโดดของแท้ โอ้ใจจะขาดแล้วมั้งก็ดูทรง ฮาร์ดบอยครับ
ใช้แบตเตอรี่
โดดเลย
เอาเลยโดด
โดดเลย
โดดอย่างเดียว โดดโดด
ไม่เป็นไรครับนะก็แก้ไขสถานการณ์ไปเดี๋ยว
เป็นไง หมด
ในช่วงพักเบรก
น้ำกินมาแล้ว ล้างมาแล้ว เหลือแต่โดดอ่ะ
ไปเวลา สวัสดีครับ จากลพบุรีมากันอีกตรึม
อันนั้นก็สตาร์ทไปเอาสองคันนี่
คร
น้ำมันเข่าแล้ว
บแก๊งเลยดีกว่า
ชาโก้ไม่สู้น้ำ
ครับ
ไม่โทรมันจุ่มน้ำด้วยเมื่อกี้นี่
นะก็เอนดูโร่นะครับก็
ชาโก้ไม่สู้น้ำเห็นว่าจาน
เนี่ย
ไปที่ไหนก็พบปะเจอกัน
อาร์ตไหม
อ๋อ
จานอาร์ตก็
นะครับ
วอด
นะ
อันนั้นก็ไม่ใช่จานเนี่ย
ลพบุรีมาขี่ปากช่อง
โดดครับ
โดดเลย
โดดเลยพี่ โอ้ลงนิ่มเกิน
ทางอะไร
เมื่อกี้พี่ยังเชียร์เขาโดดอยู่เลยมันจะมีตรงไหนเนี่ย มันขึ้นสูงรัก ไหว มันขึ้น ไหว ช่างปุ๊ทอดาด
โรดี้นะครับเดี๋ยววันนี้เรารู้เรื่องแน่ครับลาย
ช่างปุ๊ทอดาดแล้วน่ะ ทอดาดแล้วเรียบร้อย
ซีเนาะเลดี้ลายซี
ข้อดาด
ทอดาดแล้วน่ะทอดาด
ครับ ช่วงบ่ายนะครับ
ทอดาด เนี่ยอันตราย
ข้อดาด ข้อดาดหรือพระเข่า
ครับ
แนะนำเชิญครับ
อันตรายเนาะมีสิทธิ์ขาหักขาอย่างได้อะ
ขาหักได้
โอ้พี่ไม่โดดเลยจะได้แสงเขาเอ้ย แสดง
มันเป็นหลุมไม่ใช่ในตรง
เป็นหลุมแล้วแสดงว่าไอ้นั่นหรอกแสดงว่า
เฮ้ย
ดินทรายมันไปแล้ว
ทรายมันลงแล้ว
โอ้ฮาร์ดบอยรถเขาพังแล้วน่ะ ไม่เหลือ ช่างปุ๊หนาแข้งแตก
จะโดนพักเข่า
คอด้วยดิคอเห็นไหมน่ะ
คอพักเข่าแรปเตอร์ด้วยโคตรคุ้มพักเข่าที่3
โคตรเจ็บนะน่ะช่างปุ๊อ่ะ เจ็บนะน่ะไปพักก่อนเลย ใช่หรอ เจ็บหรอเจ็บ ไหนเจ็บ เจ็บแล้วไปดีกว่าช่างปุ๊ โดดพี่โดดโดดโดด พี่
อันนี้มาคันแรก
พี่
สนุกสนาน
อันนี้รอบสอง
มาคันแรกรอบสอง
พี่รอบสองยังเนี่ย คันแรกใช่ไหม
ด้านในนะครับมีร้านค้านะครับ
กลางเด้อกลางเด้อก
ลางเลยกลางเลย
เฮ้ยสวยดิฉลาดฉลาด
ร่วมสนุก
อย่าเอามือไปจับไอ้ล้อนะ
เราก่อนได้นะครับ วงดนตรีทั้งสองวงนะครับ
บอยออกแล้วไม่ไหว
ครับแล้วก็ ขายนะครับ
เฮ้ยสวย
เจ็บไหมพี่เจ็บไหม
ไม่เจ็บแต่เขินนิดหน่อย โดดเลยโดดเลย โอ้โหมาได้เสียงเงีย ใจเย็นพี่ใจเย็นให้ไอ้เนี่ยเขายก
ว่า
เจ้าคิดถึงแล้วที่โบลง ถ้าลงนี่แหละจะไงเอ้ยโดดโดดอยู่นี่เลยอ่ะผมแบบ
โดด
บ่โดดบ่โดดก็ให้ออกจากแก้งเลยละ
แต่ว่าจะโดดถูกแล้วไม่เป็นไรนะ สำคัญมันปุ๊บแล้วมันบ่ไปอ่ะมันลง
มันมอดแล้วเนาะ
เออ
รอมันฟรีอ่ะ โอ้โหคนเหรอเฮ้ย150คันนี่พี่หน่อย ของแจ็คไอ้น้ำเขาข้าวบูแท้ วอดน้ำเขาข้าวบูแท้บ่เหลือ150มัน
50 ปีนะครับคุยกันแล้วนะครับ
บ่รอดบ่รอด
แบบไหนนะครับพี่แจ็คบอกเรื่อยๆคุยได้หมดนะครับ
ลงทุกรุ่น
แจ็คบอก ปิดมือสัก30ก่อนที่บอกพี่แล้วค่อยไป
ลงไงอ่ะ โดดเลยพี่
โดด โดดรถนี่แหละสบายสุดใช่โดดรถ
โดดลงแล้วค่อยๆลง
โดดลงแล้วเข็นลงเนี่ยเขาเรียกโดดเหมือนกัน นั่นแหละ เอา พี่มาเห็นบ่อขนาดที่ยอม โมโหปลาหรือโมโหคนเจีย พี่เห็นบ่อแล้วขนาดจะสละ500ไปซะไม่ต้องลงแล้ว ตายแล้ว150
สงสารรถวะ โจ
สงสารรถ
คันกับพังแล้วเนี่ย
มันต้องบิดจน โอ้บางคันไหนก็พังจะคันแล้ว ไปได้เฉยแน่นอน เพิ่นปล่อยรถ
โอเครถมันหนักแค่
มันหนักสิมันหนักไปยาก
ว่าเปิด ถึงว่าแล้วเราไม่ได้ลงเราวิพากษ์วิจารณ์ได้อยู่
อ้าว พี่ก๊อฟแกรอบไหนแล้ววะเนี่ย มา
เอา
หมอที่สองนะ ที่สองรุ่นหกเนี่ยที่หนึ่งไปแล้ว
โอ้ฉลาดว่ะเพื่อน
เพิ่นลงทุกรอบ โอ้คนลุมช่วยด้วย อะไรพี่ปุ๊เจ็บว่ะหายไปเลยว่ะพี่ปุ๊
นี่อยู่ข้าง
เออช่วยเขาได้อยู่นั่นมันก็นึกว่าจะเจ็บ
เก่งใหม่
ไป
ไอ้วิธีการก้าวช้อนก้าวชั้นก้าวชั้นดูก้าวชั้นเขาบอกเขาลงไปอาบน้ำหรือเปล่าว่าก้าวชั้นดูโลก ให้น้ำไอ้มีสบู่ไหมล่ะสบู่ให้เขาดิ
ต้องโดดเลย
ก้าวชั้นกินน้ำก่อนข้าววะล่ะ
โดดเลยโดดเลย
ก้าวกินข้าวไหมก้าวชั้น กินข้าวก่อนได้นะโอ้มารยาทดีจะลงบ่อเป็นไงเข็นลงโอ้โหนี่มารยาทดี เข็นลง ช่างยักษ์โอเอส
ไม่ออกขวากันบ้างเลย
โอเอ็นโรนะครับไทยแลนด์บริหารงานโดยพี่ เฮ้ยดูคนนี้หน่อยมีร้านขาย LP
รุ่นเอนดูโร่ไม่เกิน200 ซีซีใกล้จะจบแล้วนะครับ
โอ้โห
ใกล้จะจบแล้วเหลือเวลาไม่น่าเกิน15 นาที ก็น่าจะจบแล้วครับ เพราะว่านักแข่งเข้าไปคนละแล้วคนละรอบ
คุณแทนกล้องบริเวณข้างๆตอนนี้นะครับนักแข่งเข้าบ้างยัง แล้วผมจะวอลบอกพี่ต่อเอาไปคนละตัวนะ
เข้า
แน่คนไปเมื่อกี้ที่หนึ่ง
ครับ
โดนแล้ว
โอ้โห
แม่โดดอย่างเดียวเลยเว้ย ช่างยาที่สองไอ้เด็กน้อยเข้าไปแล้วที่หนึ่ง
ขอบคุณ WR 155ขอบคุณลิปปิดโมดี้ขอบคุณผลิตภัณฑ์วีโมโต ขอบคุณผลิตภัณฑ์เซอร์ลอนไทยแลนด์ขอบคุณหมาล่า
จอห์นนี่เดฟกำลังมาครับจอห์นนี่เดฟเขาโดน
ขอบคุณทุกภาคส่วน
จอห์นนี่เดฟใหม่เลยเนาะ
ในกิจกรรมนะครับส่วนหนึ่งในการแข่งขัน
ความกระชั้น
เอ็นดูโร่
ครับผมเราจะกระชั้นชิดเวลา
หมาล่า
โดดเลยเดฟโดดเลย เดฟเดี๋ยวเขาช่วย
พี่ดาวภาพขึ้นเวทีครับ
โดดไงมันเสียเชิงฝาโดดดิ
อันดับสองได้ของเราอันดับสองที่แจ็คแพ้นะครับ
นี่ครับ
แจ็คแพ้
แม่ครับ แม่ครับ
ตามโดนตามได้ไหม
ไม่โดดตีลังกานะ
ตาย โอ้โหเป็นไงเร็วๆช่วยตัวทางนะ เอาไปทางกันเร็ว โอเคเปียกน้ำเร็ว เรียบร้อยครับอันดับหนึ่งเข้ามาแล้วนะครับช่างยะ OS เอดูโร ไทยแลนด์นะครับเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ได้ที่ได้ ไม่รู้ 777 มันแซงไม่ได้ทำไม
อันดับสองนะครับ
ใช่ ฝุ่นมันเยอะ
ก็จะเป็นไม่พลาดนะฮะแจ็คแพ้นะครับจากทีมงานที่บ้านโป่งวัยรุ่นบขส เดี๋ยวเราจะส่งมอบบรรยากาศสนามสักครู่
ลดลงก็จะปลอดภัยหน่อยนะครับ
นะครับ สตาร์ทนะครับ gate start
หมดแล้วอ่ะ